สวัสดีครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมหมาย
ออกจาก
ชาแนล ครับผม
พระช่าง
นะวันนี้ก็พาพี่น้องเดินทางมาที่อำเภอห้วยราชครับผม
กี่ดอก
วันนี้อยู่บ้าน
บ้านมะนอง
วัดบ้านมะขามป้อมนะครับนะ
บ้านมะนองมันโตไม่เห็นการจำกัดระยะ
วันนี้มาตามติดของ หน่วยจิรัญญานะนิวแม็กจิรัญญาภาพยนตร์สุรินทร์
กฐินในการจำกัด ทาน ทานก็คือเนียน
อันนี้ก็ตามติดกันมาสามวันติดแล้วครับนะสำหรับหน่วยนี้นะ
โอนเจ้าค่ะ มาโมให้กับมาก็เทวัน
วันนี้อยู่บ้านบุมะขามป้อม
ปีกฐินนี่จำกัดทายธรรมไม่กฐินนี่จำกัดเวลา
อยู่งานกฐินนะครับ
จำกัดทานเนี่ยหมายถึงว่าต้องเป็นสังฆทานอย่าง
วันนี้การละเล่นอยู่นะบริเวณ
เท่านั้น
สนามกลางวัดนะครับ
จะถวายเป็นปาฏิเป็นกฐินทานเฉพาะเจาะจงพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง
นิวแม็กจิรัญญาเช่นเคยครับผมตามติดมาสามวันติดแล้ว
ไม่ได้ กฐินนี่จำกัดทายธรรม จะต้องมีผ้าสามผืนผืนใดผืนหนึ่ง
วันเมื่อวานก็อยู่ที่บ้านโนนสมบูรณ์ครับผม
ถ้าโยมเกิดความเข้าไป ไม่มีผ้าไตร
นะตำบลบ้านยาง
ก็ได้
จังหวัดบุรีรัมย์นะ
แต่กฐินนี่ขาดไม่ได้
วันนี้ย้ายมาอยู่ที่
จะต้องมีผ้ากฐิน
บ้านมะขามป้อมครับผมนะ
ทีนี้ข้อต่อมากฐินนี่ จำกัดเวลา เจ็ดภาษาอะไรก็
เมื่อคืนชุดเสียงครับผมนะเต็มระบบมากครับผมใช้เครื่องปั่นไฟนะ
ตอนไปวัดก็นะ ตักบาตรเทโว นุ่งไว้ระดอกกฐิน แต่ปีไม่นุ่ง ไปซิ่งสุดมันลอยกระทงมันเทโว
วันนี้ก็ลงจอสิบหกเมตรครับผม
แต่โอกาสจำกัดจำกัดเดียว
จอสิบหกเมตร
ทำเรื่องเพิ่มเพิ่มเติมเอาไปตัดตลอดระบบมันว่า
เบสข้างละ สิบหกดอกนะดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ทอด
เสียงกลางกระดาษแปดดอกนะ
แต่โดย ที่ใดเมียนมันสปอต
นะมองเพลินๆก็จะเห็นแค่หกดอกครับผมนะ
โยมพอ แต่ตามในที่จะทอด
จะมีไฟแสงสี
บาง
นะไฟแสงสี
บางทอดตามบ้าน
ปิดบังไว้นะสองดอกด้านล่างนะ
เอาชนะโยม
นี่ฮะ
นี่ก็
มองเพลินๆจะเห็นแค่หกใบนะฮะ
ท่าน ธนบดี ที่ท่านมีศรัทธา ได้น้อมนำผ้ากฐินมาทอดถวายทาง
นี่บรรยากาศช่วง ห้าโมงเย็นครับผมนะ
อารามของพวกเราท่านทั้งหลายก็เดินทาง
ห้าโมงเย็นแล้ว วันนี้ตามติดหน่วยนิวแม็กจิรัญญา
มาถึงแล้ว
ระบบไฟวันนี้ใส่แบบเฉียงครับผมเมื่อคืนใส่แบบตรงนะ
ฉะนั้น พิธีการต่อไปก็จะมีการสวด
นี่ฮะ
สมโภชองค์กฐิน
แต่ละงานไม่เหมือนกันนะครับ
อย่างนั้นอาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงธรรมมา
บางงานก็ใช้บีมสองตัว ไฟบีมเนี่ยบางงานก็ใช้สองตัวบางงานก็สี่ตัวครับผมนะแล้วแต่สถานการณ์
ก็จะขอสรุป สั้นๆในการทำบุญทอดกฐินในวันนี้
แล้วแต่สถานที่
ซึ่งมีคุณโยมพัฒนะ
วันนี้คอนวอยสบายหน่อยครับผมนะไม่ค่อย
คุณโยมจันทนา
อ่ารีบเท่าไหร่เพราะว่ามาแต่เช้าครับผมนะหรือมาจากโน่นก็มานี่เลย
จงถาวรสถิต พร้อมด้วยญาติมิตร ญาติโยมที่มีจิตศรัทธา
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนะเจอกันอีกแล้ว
มีใจศรัทธาน้อมนำผ้ากฐินมาทอดถวาย ตลอดถึงคุณตาญา
มามามาถึงกี่โมงถึงหน้างานกี่โมง
ญาติโยมสาธุชน
สามโมงเช้า
สามโมงเช้าอู้อย่างเร็วเลย
ผู้ใฝ่ต่อบุญต่อกุศล
ลงลงแต่สามโมง
ได้มาสมทบ
<laughs>
เสร็จสี่โมงเช้า
บุญทอดกฐินสามัคคีในวันนี้
เสร็จเสร็จเสร็จสี่โมงเช้า โอ้
ออกจากวัดโนนสมบูรณ์เจ็ดโมง
ฉะนั้น
เออ
ก็เข้าสำนักงานอาบน้ำอาบท่าแล้วออกมานี่
ญาติโยม
เอามาเลย
อานิสงส์ของการทำบุญทอด
มาแล้วก็ตั้งเลย
มาแล้วตั้งเลย
กฐิน
แล้วก็นอน
โอ้ ช่วงนี้งานติดกันหลายงานเลยเนาะ
ย่อๆที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิ
ครับ
ที่หนึ่ง
ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด
ถึงที่ยี่สิบเจ็ดโอ
โยมได้กิตติสัทโธ
ช่วงเทศกาลนะผมช่วงนี้นะกฐินแล้วก็ต่อด้วยลอยกระทงครับผม
สองปิโยเทวะ
กินแล้วก็มาฉีด
มนุษย์สานัง
เสียนายไม่ได้ขับรถแล้วนี่
สามอสัม
ครับอยู่ครับ
ขับอยู่นี่
มุลโห
มารับจอบก่อน
อ๋อแต่ รับจบใจรักเนาะ
และก็วิสารโท
ใจรักครับผมเนี่ยโชเฟอร์นะครับนี่โชเฟอร์หกล้อนะ
ข้อสุดท้ายสุคติไตรนา ข้อที่หนึ่งเนี่ย
ว่างจากการขับหกล้อก็มาตั้งจอหนังครับผม
กิติสัทโธก็คือ
เรียกว่ารักใจรักนะฮะ
จะมีชื่อเสียงโด่งดังฟุ้งกระจรไกล ไปตลอดห้วงฟ้าจักรวาล
นี่ครับผมนิวแม็กจิรัญญานะภาพยนตร์สุรินทร์
ถ้าถามว่าบุญทอดกฐินที่ วัดหนองว่าของเราในวันนี้
เอกลักษณ์อันโดดเด่นนะผม นะ
เป็นของใคร
โครงจอสีน้ำเงินนะ
ง่ายๆเป็นของคุณโยมพัฒนะคุณโยมจันทนา
ด้านล่างจะเป็นสีส้ม สวัสดีอาจารย์ป๋องนะครับ สวัสดีครับนะอาจารย์ป๋อง
จงถาวรสถิตและก็ญาติมิตร
นี่ฮะ
เขาไม่ได้บอกว่าเป็นบุญทอดกฐินของพระอาจารย์คำจุนไม่ใช่
ผู้จัดการนะผมนะหน่วยนิวแม็กจิรัญญา
เป็นบุญทอดกฐินของ คณะท่านเจ้าภาพที่เอ่ยนามเมื่อสักครู่
เดี๋ยวพาเดินไปชมเครื่องปั่นไฟนะครับนะ หกสิบโลนะ
ฉะนั้นโยม เหตุการณ์ อย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นในสมัยครั้งพุทธกาล
เครื่องหกสูบ
เหตุการณ์นี้จะต้องบันทึกจารึกไว้ในพระสูตรใดพระสูตรหนึ่งเหมือนอย่างประวัติของนางวิสาขา
วันนี้รถหนังจอดด้านหลังนะครับวันนี้
ที่อนุชนคนรุ่นใหม่เกิดใหญ่รุ่นหลังได้ศึกษาปฏิบัติและเรียนรู้กัน
นี่ฮะ จอดหลังตู้เลยครับผม ให้พนักงานได้นอนสบายๆนะครับอ่าจอดหลังตู้
อันนี้ย่อๆข้อที่หนึ่งกิติสัทโธมีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกต่ำข้อต่อมาปิโยเทวะมนุษย์สามัญย่อมเป็นที่รัก
วันนี้รถ พี่น้อยครับผมนะ ยูมุระอ่า
ของทวยเทพ
นี่เครื่องปั่นไฟ
และก็เทวดาทั้งหลาย
ไม่น่าเชื่อนะครับผมนะจะเอาอยู่นะ
ข้อต่อมาวิสารโท
เครื่องนะหกสิบไดหกสิบโล
วิสารโทก็คือ
นะใช้เครื่องหกสูบ
เป็นคนที่องอาจทุกสภาวะการ
เรียกว่าปั่นกระแสไฟไม่มีตกนะครับ
คนที่ทำบุญในข้อกาลทานนี้ทำบุญทอดกฐินนี้
นะไป ตามติดอยู่สองสามงานติดนะ กระแสไฟมาเต็มเปี้ยครับผมนะ
นรกไม่ต้องการแต่สวรรค์ยินดีต้อนรับ
กระแสไฟนิ่งมากครับผมนะไม่มีโหลดนะ
ฉะนั้นคนบางคนท่านมีความปรารถนาว่าท่านเจ้าประคุณ
เรียกว่าแน่นอนครับผมนะ
เกิดมาชาติหนึ่งขอให้มีโอกาสได้ทำบุญทอดกฐินสักดอกก่อนเถอะ
กับเครื่องปั่นไฟตัวนี้ มันเป็นเครื่องหกสูบ
จะตายตอนค่ำตอนกลางคืนกลางคืนกลางแรมก็ไม่วิตกกังวลเพราะเขามีความเชื่อมั่นว่าวิสารโท
นี่ฮะ เครื่องยนต์หกสูบ
ไม่ตกนรกหมกไหม้นั่นเอง ประการต่อมาอสัมมุลโหไม่ประมาทมัวเมาในชีวิต
นะตอนนี้หลวงพ่อก็กำลังเทศนะครับผมนะ
ชีวิตเราไปตัวใครตัวมันใกล้คืนใกล้วันจะมรณา
บุญมหากฐินนะ เดี๋ยวพาเดินไปชม
และข้อสุดท้ายสุคติไตรนา
นะชุด power แล้วก็เครื่องเสียง ทางวัดครับผม
สุขแปลว่าดีคติก็คือทางไปเป็นลง ก็จะเข้าสู่ นิพพาน อันนี้คือย่อๆห้าข้อของอานิสงส์ของการทำบุญทอดกฐิน
เดี๋ยวพาชมด้านหลังนะครับนะ การต่อสายลำโพงนะ
นอกเหนือจากนี้โยม
ประมาณนี้ครับผม
บุญอื่นนี่บุญทอดพระป่าบุญถวายสังฆทาน
สายแจ็คนี่เรา mark ไว้ครับผมนะทีมงาน mark ไว้
จะได้อานิสงส์เฉพาะผู้ถวาย
อาจจะมีสายเคเบิลครับผม
แต่บุญทอดกฐินนี้จะมีอานิสงส์ทั้งสองฝ่าย
mark ไว้แต่ละจุดแต่ละจุด
ฝ่ายพระสงฆ์ซึ่งเป็น
นี่ครับผม นี่ครับ
ปฏิคาหก
อย่างตัวล่างนี่เบอร์หนึ่งครับผม
ก็จะได้รับอานิสงส์ของการทำบุญทอดกฐินด้วย
นะ ตัวที่สองก็จะเบอร์สอง
พระสงฆ์เรานี่ปกติถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
เบอร์สามก็นะ mark ไว้สามตัวครับผม นี่ฮะ
ศีลที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ไม่มีใครที่จะมายกเลิกเพิกถอน
อ่านจำง่ายๆครับผม อันนี้ก็ระบบ ไฟ นะ
ถ้าเป็นตัวบทกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ระบบไฟก็จะมาร์กไว้เช่นกัน
สสท่านยกมือมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขได้แต่ศีลของพระพุทธเจ้าเนี่ย
เพื่อการต่อนะแบบง่ายๆครับผม
ที่บัญญัติให้พระสงฆ์ปฏิบัติกันสองร้อยยี่สิบข้อ
นะจำง่าย ด้านหลังก็จะมีเขียน
ไม่มีใครจะมายกเลิกเพิกถอนได้
อินเข้าเอาออกกลางแหลมเบสนะเขียนประมาณนี้
แต่วันนี้ คุณโยมพัฒนะคุณโยมกันธนาจงถาวรสถิต
เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้าครับผม
ท่านสามารถที่จะผ่อนผันด้านพระวินัยของพระสงฆ์ถึงห้าข้อด้วยกันครับ ข้อหนึ่งพระสงฆ์ได้อานิสงส์จากกฐินแล้วไปไหนไม่ต้องบอกลาก็ได้ไม่เป็นอาบัติอะไร ประการที่สองนั่งล้อมวงบอกชื่อทหารได้ไม่เป็นอาบัติอะไร
นี่ power ครับผม power นี่อยู่นะในโกดัง อีกประมาณสี่แท่น
ประการที่สามนี่ไปไหนไม่ต้องแต่งตัวเต็มยศ
เอามาไม่หมดนะครับ
แต่งตัวเต็มยศหมายถึงว่าจะต้องนุ่งสบงจะต้องห่มจีวร
ชุดนี้ยังไม่ใหญ่สุดนะ
จะต้องเอาผ้าสังกติพาดบ่ารัดอกให้เรียบร้อย
บอกว่าหลัง หลังปีใหม่นะมีโครงการจัดใหญ่กว่านี้ครับผม
ฉะนั้นพลานิสงส์ของการรับบุญทอดกฐินแล้วนี่
กับทีมงานนิวแม็กจิรัญญา
ไม่ต้องพาด สังฆาติก็ได้ไม่เป็นอาบัติอะไร
นะราคากันเองราคากับสบายกระเป๋า นะทีมงานนิวแม็กจิรัญญานะ
และข้อสุดท้ายอยู่ด้วยกันนี่เอกลาภเกิดขึ้นได้สิทธิ์ได้ส่วนเสมอกัน
ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับทีมงานหนังกลางแปลงเมืองสุรินทร์ครับผม
อันนี้ในส่วนของพระสงฆ์ ทีนี้
นะคลิปต่อไปเดี๋ยวเราให้ชม
ที่มีปรากฏอีกก็คือหนึ่ง
เครื่องเสียงภายในงานนะครับคลิปต่อไป
บุญกฐินเนี่ย
นี่ครับผม ติดตามคลิปต่อไปนะครับผม
พอเขาเรียกว่าอัฏฐะในชี